ตากอ่อนใบเตยยอ ลูกดีใจ ได้เห็น พ่อ บอกคิดสัง แม่ดอกจา พามาพ่ออีพ่อเพียง สิ่งใดลูกได้เว้า ให้ดาบ่เหมาะสม ไล่ เพื่อนนี้ เอาผ้าตีพอลง การกระทำอันเลวทราม พาเขามาอยู่ใส่ พ่อ ลูกขอ
วันนี้แดดแรงแดดส่องเข้ามานะคะแอร์ก็ไม่อยู่แล้วค่ะ
นี่เด็กมาแล้วครับ
เอาหอมจันทร์
ไอ้ตะวัน แม่จ๋า ไอ้ตะวันบวชอีหลีเนี่ย
หากสิบวชที่นี่แล้วตุ้มผเลี้ยงกันตุ้มเรียนกูเห็นตะวันละมูลมาเลย
เป็นจะไดมาจากไหน
เล่างานมาก
คือหูว่าหลวงพี่มาบวชอยู่วัดนี้
แล้วบ่ได้ขี่ซาเล้งบ่
หลวงพี่ กลับบ้านกับลูกกับเมียซะเนาะจ้ะ
เอาอีกเนาะตาบาดได้มาเนี่ย
ใครรูปหล่อ
มันเป็นไปบ่ได้แล้ว หลวงพี่นี่มาทาง ทางหลบมันมีกรรมตัดขาดหนีปงว่างแล้ว
ดีนะคะ วันนี้มามี
ขอยึดเอาดวงแก้ว
มาซ้อมรำค่ะแล้วก็จะรีบกลับไปหาแม่เหมือนเดิมนะคะ
สร้างประการเป็นที่พึ่ง เฮาอยู่คนละโลกแล้ว
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้าไปใน message นะคะ
ให้เจ้ากับคุณบ้านตามเมื่อสาไป
ให้กำลังใจมามีขอบคุณนะคะ
เบิ่งเอาลูกให้ดีๆเด้อ
สวัสดีทุกคนค่ะ
หอมจันทร์
พี่น้องพ่อก็ใส่เสียเขียวลูกก็ใส่เสียเขียว
หลวงพี่
ยานแต่บ่คือกัน <laughs>
จันให้
วันนี้พี่แพรวลานะคะ เป็นน้องเบลลำแทนนะคะ ลูกชายเพิ่นก็ได้